สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยก็จะมาแนะนำชุดอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่รับไปให้เด็กๆแล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะคะ เอาละค่ะเริ่มจาก สีเทียนมีสีเทียนแท่งใหญ่นะคะแล้วก็ สีไม้ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ มีดินน้ำมันนะคะ แล้วก็กาว แล้วก็ดินสอหนึ่งแท่งนะคะ สำหรับชุดอุปกรณ์นี้นะคะเด็กๆสามารถใช้ที่บ้านได้เลยนะคะแล้วก็พอเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเด็กๆก็ต้องนำชุดอุปกรณ์นี้มาที่โรงเรียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆใช้อยู่ที่บ้านเด็กๆต้องดูแลรักษาเก็บของใช้ของเด็กๆให้ดีด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้นำมากลับมาใช้ที่โรงเรียนได้นะคะแล้ววันศุกร์คุณครูก็มี Tubkaew สัมพันธ์ไปให้เด็กๆด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมใน Tubkaew สัมพันธ์มาส่งคุณครูในวันศุกร์ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ